สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนากรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคม ปี 2566 นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่นะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบนะคะและจะบอกด้วยนะคะว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะการทำงานนั้นราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะเป็นช่วงที่งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นมีงานให้ท่านได้ทำอย่างต่อเนื่องต่อให้เป็นวันหยุดท่านก็จะทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาไม่อยู่นิ่งๆไม่อยู่เฉยๆช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ได้รับผิดชอบด้วยนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะต้องแบกรับภาระค่ะงานค่อนข้างยุ่งพอสมควรท่านจะคลุกอยู่กับงานแต่งกับงานชนิดที่ว่างานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่จ่อรอกันเลยทีเดียวและจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำเข้ามาด้วยท่านใดที่ชอบทำงานช่วงนี้ท่านจะสนุกกับการทำงานพอสมควรเรียกได้ว่าโอ้โห งานมีทุกรสชาติทั้งแก้ไขทั้งจะต้องเริ่มต้นแต่สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะก็จะขัดใจท่านพอสมควรค่ะแต่ก็อยากให้ท่านคิดในแง่บวกนะคะว่าการที่เรามีงานให้เหนื่อยดีกว่าไม่มีงานให้เหนื่อยนะคะช่วงนี้ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างค่ะงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะสำเร็จในช่วงนี้ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับการแก้ไขในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะต้องแบกรับภาระหลายด้านทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวราศีกรกฎค่ะที่จะต้องแบกรับภาระ ลักษณะนี้ตลอดมาท่านไม่เคยมีคำว่าสุขสบายนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ บางท่านจะมีการจบจากสัญญาเดิมเซ็นสัญญาใหม่เริ่มต้นทำสิ่งนี้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากจะลงมือทำหรือบางท่านก็กำลังเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้งานดีค่ะ ท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ มีงานใหม่ๆเข้ามา ท่านใดที่ค้าขายขายดีนะคะ เหมาะแก่การจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมหรือว่าให้ท่านนั้นหาไอเดียใหม่ๆ มากระตุ้นยอดขายนะคะ ในช่วงนี้พลิกแพลงการขายปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายบ้าง อย่าขายแบบเดิมๆ แล้วท่านจะขายดีขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้น ลูกค้าประทับใจและจะนิยมชมชอบ ช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า มีดวงได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ หากท่านมีไอเดียในการกระตุ้นยอดขายให้รีบทำเลยนะคะเหนื่อยหน่อยค่ะสำหรับการค้าขายแต่ว่ายอดขายของท่านจะเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้การทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม รวมไปถึงท่านที่มีหุ้นส่วน ท่านที่ทำงานกับคนหมู่มาก ช่วงนี้ท่านอย่าให้ใจใครมากจนเกินไป อย่าเชื่อใจใครง่ายจนเกินไป อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป ระมัดระวังจะโดนแทงข้างหลัง ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน ช่วงนี้ระวังโดนกลั่นแกล้งรังแกจะมีคนหาทางริดเครดิต พูดจาทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงท่านไม่ได้ทำ เขาจะหาว่าท่านทำ โดนเอารัดเอาเปรียบ ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ และเป็นช่วงที่ท่านจะได้แก้ไขที่งานที่คนอื่นทำผิดพลาด จะได้ช่วยเหลือใครบางคนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ช่วงนี้คนยังคอยสร้างปัญหาให้กับท่านอยู่ คนยังคอยทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆ ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ และให้ใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้เสมอ ทำงานดีผลงานเป็นที่น่าพอใจสำหรับท่านและผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็ต้องทำใจเลยว่าวุ่นวายพอสมควร มีปัญหาให้เร่งแก้ไขนะคะ อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาด หากมีปัญหาเกิดขึ้นให้ท่านเร่งแก้ไขซะ จะได้ไม่เกิดความวุ่นวายในภายหลัง ท่านจะได้ไม่เสื่อมเสีย ระวังงานจะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง การติดต่อต่างๆถือว่าดีขึ้น จะมีเรื่องติดขัดอยู่บ้าง แต่ว่าท่านจะแก้ไขได้ทันนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้อย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด ให้ท่านระมัดระวังในทุกๆขั้นตอนของการทำงาน การทำงานนั้นจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ อะไรที่ไม่ถูกต้องห้ามทำโดยเด็ดขาด เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้มีคนจ้องจับผิด มีคนจ้องที่จะเล่นงานท่านอยู่ ช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มขึ้น มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ อย่าได้ปฏิเสธนะคะ หากสิ่งนั้นถูกต้องไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองรับเอาไว้ค่ะ บางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงนี้ไม่น่าวิตกกังวลใจค่ะ เพราะว่าท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ และที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงิน คนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือท่านมา ช่วงนี้เขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน หรือหากเขาช่วยเหลือท่านไม่ได้โดยตรง เขาก็จะให้คำชี้แนะให้คำปรึกษาแก่ท่านได้ หากที่ผ่านมาท่านติดติดขัดขาดการเงินเรียกได้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับ ช่วงนี้ท่านพอจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นนะคะ สามารถจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ หากติดขัดมีปัญหาสุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ค่ะ การเงินในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้น มีกินมีใช้ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านอยากได้ หากตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับใครก็ตามคนที่ท่านรักและเคารพ มีดวงได้ซื้อนะคะ ท่านจะได้ซื้อ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ บางอย่างอาจจะไม่มีค่าไม่มีราคา แต่ว่าจะมีคุณค่าทางจิตใจของท่านนะคะ เป็นอันว่าการเงินหมุนได้แน่นอนค่ะ ค้าขายขายดี มีดวงได้ออเดอร์พิเศษ บางวันเจอลูกค้าใจดีช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า แต่ว่าทำใจนิดนึงนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านมักจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆ พูดจายั่วยุอารมณ์ค่อนข้างที่จะบ่อย ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ มาที่ภาระค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้างค่ะ ค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายภายในครัวเรือนค่อนข้างที่จะจุกจิก ได้เงินเข้ามือมาก็จะต้องจ่ายออกไปทุกครั้ง รายจ่ายค่อนข้างรั่วไหลโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน และรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารคนรอบข้าง หรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านเอง ช่วงนี้รายจ่ายจะเพิ่มขึ้น โดยที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะ รายจ่ายบางอย่างท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย รายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันจะเกิดขึ้น รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงก็จะมีเข้ามานะคะ มีดวงหมดเงินไปกับการดูแลหรือว่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านนั้นเอาใจใส่บุตรหลาน ให้ดีๆ ระมัดระวังเขาป่วยไข้ไม่สบาย ท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนค่ะ ซึ่งเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ก็อยากจะขอเตือนล่วงหน้านะคะสำหรับการช่วยเหลือคนในช่วงนี้ ขอให้ท่านช่วยเหลือด้วยเหตุด้วยผล อย่าช่วยเพราะสงสารเด็ดขาด เรื่องเงินเงินทองทอง อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป เดี๋ยวท่านจะมานั่งเสียใจในภายหลัง ให้มีสติในการใช้จ่าย อย่าตามใจกิเลสตัณหาของตัวเองนะคะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้นั้นมีน้อยมากๆ หากพื้นฐานดวงไม่ดีจริงๆ ท่านจะไม่ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมคนรักและเมตตาค่ะ เป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านนะคะ จะขอความช่วยเหลือจากใครสามารถเอ่ยปากได้นะคะ แล้วจะสำเร็จ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่นั้นจะต้องอาศัยหลักธรรมะคำสอนเข้ามาค่ะ คือพูดง่ายๆอย่าคิดมากวิตกกังวลจนเกินไป อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านอย่าเก็บมาใส่ใจ ให้ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว และท่านจะได้ไม่เป็นทุกข์ แต่ว่าโดยรวมยังรักใคร่กันดี สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้พยายามดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ระมัดระวังการรับประทานอาหาร และช่วงนี้ปวดหัวบ่อยระวังไมเกรนกำเริบ มักมีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา ให้ท่านพบเจอแต่คนดีมีเมตตานะคะกราบ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ